สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
พิราบคาบข่าววันนี้นะครับเรามีเรื่องราวของกองทัพบกกับภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะนี้กองทัพบกก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของโรงพยาบาลสนามไว้รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ครับ
นอกเหนือจากโรงพยาบาลสนามนะคะ ยุทโธปกรณ์ทางทหารค่ะ ก็นำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกันค่ะ ไปดูกันค่ะ
ตามที่กองทัพบกได้ให้การสนับสนุนเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีอาการ หรือผู้ป่วยสีเขียวกลับภูมิลำเนาเพื่อไปรักษาตัว ลดปริมาณผู้ป่วยสะสมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น ล่าสุดค่ะ กองทัพบกได้นำอากาศยานของกองทัพบก นั่นก็คือเครื่องบินลำเลียงแบบ สองเก้าห้า มาเป็นยานพาหนะในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อ ไปส่งยังภูมิลำเนาทั่วประเทศ โดยเน้นให้ใช้ส่งผู้ป่วยไปยังจังหวัดพื้นที่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะใช้ระยะเวลานานมาก หากต้องเดินทางด้วยรถยนต์ค่ะ
กองทัพบกได้เตรียมความพร้อมของบุคลากร นักบิน ช่างเครื่อง และทีมแพทย์ดูแลระหว่างเดินทาง ให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยเวชศาสตร์การบิน รวมทั้งปรับแต่งระบบต่างๆ ของอากาศยานเพิ่มเติม ปรับปรุงห้องโดยสารให้เหมาะสมกับสภาพผู้ป่วยติดเชื้อ การป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ การปรับระบบควบคุมไหลเวียนอากาศ และระบบกรองอากาศ ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อการสื่อสาร โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นหลักครับ
การช่วยเหลือที่ผ่านมากองทัพบกได้นำเครื่องบินลำเลียงแบบ ซี สองเก้าห้า เคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลับภูมิลำเนา กรุงเทพนครพนม เที่ยวบินละ ยี่สิบ คน ใช้ระยะเวลาการบิน หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ซึ่งเป็นจังหวัดที่ไม่มีเส้นทางรถไฟผ่าน จากนั้นจะส่งไปยังสถานรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่อไป สำหรับผู้ป่วยที่จะเดินทางด้วยอากาศยาน ต้องเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่มาก โดยจะพิจารณาความเหมาะสมของผู้ป่วยแต่ละราย เพราะระหว่างการบินบนอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมนุษย์ค่ะ
ซึ่งการนำเครื่องบินลำเลียงแบบ สองเก้าห้า มาใช้ในการส่งผู้ป่วยกลับภูมิลำเนา ทำให้ประหยัดเวลาในการเดินทาง สามารถส่งผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ถือเป็นการนำยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งภารกิจด้านการทหาร และการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมครับ สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เป็นผู้ป่วยในระดับสีเขียว ที่มีความประสงค์จะกลับไปรักษายังภูมิลำเนา ติดต่อได้ที่ ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
น้องอาร์ตคะและนั่นก็คือความสำคัญของยุทโธปกรณ์ทางทหารค่ะ นอกเหนือจะใช้ในการป้องกันประเทศ และเสริมความมั่นคงให้แก่ประเทศไทยเราแล้ว การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยุทโธปกรณ์ทางทหารก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ
พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส หมดเวลาของรายการพิราบคาบข่าวแล้ว สำหรับวันนี้ผมและพี่ยีนขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ